กลับมาอีกแล้วนะคะในช่อง Love Toy 8765นะคะ วันนี้มินจะมารีวิวสกุชี่ นี่สตรอเบอรี่นะคะ เป็นรีวิวแบบเจาะจงนะคะ อันนี้เป็นรหัสสินค้านะคะ ตัวนี้ราคา น่าจะ 400 บาทนะคะ เป็นของ CONNIE นะคะ แกะเลย คืออันนี้รีวิวต่อจากเพนกวินเลยนะคะ แพ็กเกจก็จะแบบ มินแกะแล้วนะคะ บอกเลยว่าแกะแล้ว เพราะว่าแพ็กเกจมันจะเป็นแบบติดแน่นอะไม่ให้แกะเลยแล้วเป็นลมข้างในมินก็เลยอยากลองแกะดู นี่ค่ะ ก็เลยแกะออกมา เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดของแพ็กเกจก่อน เขียนว่า Super Slow อันนี้อ่านว่า Leasing ใช่ไหม Squishy Made by CONNIE You can add WeChat ก็เป็นเหมือนรหัส การพูดคุยกับ CONNIE นะคะ เพื่อติดต่อการทำสกุชี่ ตัวนี้เขียนว่า Jumbo Fruit Slow Leasing Squishy คือชอบแพ็กเกจมากอะน่ารัก นี่ ตัวสกุชี่ มีซื้อจากจตุจักรชลบุรีนะคะ นี่ตำหนิหนักมาก นี่ตรงใบ ถ้าใครจะซื้อสกุชี่สตรอเบอรี่ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าตำหนิมันจะเป็นธรรมดา เดี๋ยวบีบให้ดู มันไม่ได้นิ่มอ่ะ ไม่ได้นิ่มจัดแบบตัวเนี้ย แบบอันนี้คือบีบไปปุ๊บนิ่ม แต่อันนี้บีบไปปุ๊บมันจะเนื้อหยาบๆแข็งๆ แต่ว่า slow นี่ กลิ่นเนาะ กลิ่นเป็นแบบ กลิ่นสตรอเบอรี่ค่ะ แล้วดูขนาดนะคะ ใหญ่มากอะ่ะ เนี่ย ใหญ่มาก คือมินชอบตรงที่ว่าเนื้อมันแน่นอะแล้วมันจะต้องใช้แรงบีบ มันจะ slow อะ ชอบตรงนี้แหละ โอเค เรียบร้อยนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดใจเพจ Love Toy 8765ด้วยนะคะ บ๊ายบาย